ราคาทะลุจะสองล้านสามแล้วแต่ก็ขายหมดมาตลอด กระจังหน้าก็จะดีไซน์พิเศษนะครับ จะไม่เหมือนตัวปกติจะเป็นเบาะคู่หน้าที่มีระบบระบายอากาศ อัตราเร่งเนี่ย smooth ต่างๆ นานา แต่มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือทำให้รถเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิม เราจะเดินทางไปชลบุรีกันนะน่าจะได้ตัวเลขการเดินทางไกลๆจริงๆ แล้วกันนะครับ เสียงดีเซลที่มันเงียบมากๆ ผมว่าเนี่ยจุดเด่น เปลี่ยนเลนทางซ้าย สาม สอง หนึ่ง นี่เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ รอบคันเสียงโคตรดี ดังสุดแค่เนี้ยไม่รู้ให้มาทำไมนะฮะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Next Gen Ford Everest ตัว Platinum เนอะดีเซล วี หก อันเลื่องชื่อนะที่หลาย ๆ คนเนี่ยเคยดูรีวิวไปแล้วนะครับ ค่าตัวเขา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาทะลุจะสองล้านสามแล้วแต่ก็ขายหมดมาตลอดนะครับล็อตแรกมาก็หมดล็อตสองมาเนี่ยรู้สึกว่ายอดจองก็ถล่มทลายเหมือนกันเลย เพราะว่าหลาย ๆ คนชื่นชอบความเป็นดีเซล หลาย ๆ คนชื่นชอบความเป็นเครื่อง Power Stroke อันนี้นะครับเอกลักษณ์ของเครื่องตัวนี้คือเป็นดีเซลที่ไม่ได้แบบอาละวาดไม่ได้ก้าวร้าวนะคือเสียงเขาไม่ว่าจะเป็นตอนสตาร์ทหรือช่วงเร่งเนี่ยไม่ได้มีอาการแบบ take วูดวาดวูดวาดเลย มาแบบเนียนๆ นิ่งๆ เงียบๆนะครับตามสไตล์เหมือนพวกรถ เอส ยู วี นะครับเหมือนพวกจากัวพวก Land Rover อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวเราเคยพาไป พี โอ วี แล้วนะครับกับเจ้าเครื่องตัวนี้ดีเซล วี หก Power Stroke สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรที่มาตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบเนี่ยนะครับก็ชื่นชอบกันบอกอัตราเร่งเนี่ย smooth ต่างๆ นานา แต่มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ทุกคนเข้าใจพอเป็นดีเซล วี หก แล้ว อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ดีเท่าตัว twin turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับในการขับในเมืองเนี่ยที่ผมลองมาเนาะมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณเลขตัวเดียวเนี่ยเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นที่เอามาครั้งนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งเลยคือ พอดีผมมีภารกิจจะไปชลบุรี จะเอาคันนี้เดินทางไปนะครับก็ระยะทางเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณร้อยกว่าโลร้อย ร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบห้าโลโดยประมาณนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปชลบุรีไปทานอาหารซีฟู้ดกัน แล้วก็จะไปดูซิว่าพอเราใช้เดินทางจริงนะในเส้นทางที่ไปแบบต่างจังหวัดไกลๆแบบเนี้ยอัตราบริโภคน้ำมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็น่าจะได้คำตอบกัน แล้วก็คลิปนี้นะฮะเราจะเดินทางกันแบบตรงๆเลย ไม่ได้มีการอวยนะครับกินบอกกินประหยัดบอกประหยัดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงนะครับอ่ะหลักๆของตัว Everest Platinum เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องความแตกต่างและไฮไลท์ก่อนละกันนะทำไมถึงราคาค่าตัว สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้ คันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยพระเอกหลัก เครื่องดีเซลเขา Power Stroke สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สเปคของเขาเนี่ย สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมาตั้งแต่รอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ มาตั้งแต่แบบต่ำๆเลย แล้วเป็น flat torque ด้วยนะครับ แล้วก็การตกแต่งของเขานะฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก Everest ปกติเลย บริเวณฝากระโปรงเนี่ยเขียนว่า Platinum กระจังหน้าก็จะดีไซน์พิเศษนะครับ จะไม่เหมือนตัวปกติจะเป็นลวดลายแบบนี้ก็จะดูพรีเมียม ดูเหมือนเป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบหรูๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ตัวลายล้อ ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็เป็นลวดลายพิเศษนะครับ แผงประตูด้านข้างเขียน Platinum แก้มข้างเขียน วี หก บ่งบอกเลยว่าเออเนี่ยตัวแรงนะ ส่วนภายในเนี่ยออปชั่นจัดเต็มมากนะฮะ เน้นความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะคู่หน้าที่มีระบบระบายอากาศนะครับ เป่าลมเย็นแล้วก็ระบบ heat seat ระบบเบาะอุ่นก็มี พวงมาลัย heat grip ก็มี พวงมาลัยอุ่นนะครับ ที่สำคัญเท่านั้นไม่พอนะครับ ลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับมาครบเลย แล้วก็บริเวณภายในมันจะเป็นเบาะหรือแดชบอร์ดเนี่ยก็จะตกแต่งลายแพลตินัมนะครับ ส่วนเบาะโดยสารตอนหลังก็มีออปชันพิเศษเหมือนกัน เบาะตอนหลังเนี่ยนะครับมีระบบเบาะอุ่นด้วย แต่เบาะหลังเนี่ยไม่ได้มีเบาะระบายอากาศนะ มีแค่เบาะอุ่นนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปคันนี้เป็นตัวดีเซลล่าสุดที่ Ford เขาทำตลาด เพราะฉะนั้นจะต้องเติม AdBlue แหละนะครับ ความจุถังของ AdBlue เนี่ยประมาณ สิบแปด ลิตรนิดๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ แหละ แล้วก็เรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้เป็นสี่ล้อ full time เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นรถ พี พี วี อีกคันหนึ่งที่มันมีความเป็น เอส ยู วี นะครับมากขึ้น สามารถเดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้นในความเป็น setting ช่วงล่างที่เน้นนุ่มเน้นกระชับนะครับ แล้วก็การขับขี่ที่แบบเป็น linear แม้ว่าเครื่องมันจะ สองร้อยห้าสิบ ม้า หกร้อย นิวตัน แต่ character ของการกระแทกคันเร่งเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ากดแล้วหน้าหงายพุ่งพรวดอะไรขนาดนั้น ไปแบบเนียนๆ smooth smooth นะครับ ตามสไตล์เหมือนรถ เอส ยู วี หรูๆ แล้วก็นั่งสะดวกสบาย พื้นฐานห้องโดยสารก็กว้างก็ใหญ่แล้วก็รถสูง เพราะฉะนั้นผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้เราเล่าเรื่องของความเป็นไฮไลท์แล้วก็จุดเด่นของคันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การทดสอบจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยเลยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนเดินทางนะฮะ แน่นอนเราลองเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแวะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เอาให้เต็มถังแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันที่หัวจ่ายเลยว่า พอเติมเต็มเสร็จปุ๊บขับไปชลบุรีร้อยกว่าโลนะครับ อัตราบริโภคจะเป็นไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดินทางกันเลยดีกว่าไป ก่อนออกเดินทางผู้ชมนะฮะ เราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วในการรีวิวในการลองขับนะครับ ตัว Next Gen Ford Everest ตัว Platinum Diesel วี หก ครั้งนี้นะฮะ เคยไปลองขับกันแล้ว แต่เป็นการขับในเมือง อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยก็ตามตรงๆเลยเลขตัวเดียวนะครับแปดโลลิตร เก้าโลลิตรนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปชลบุรีกันไปทานซีฟู้ดนะ ระยะเดินทางประมาณร้อยกว่าโล นะน่าจะได้ตัวเลขการเดินทางไกลๆจริงๆแล้วกันนะครับก็เมื่อกี้เติมเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมเลือกใช้นะฮะตัวน้ำมัน Extra Safe Diesel น้ำมันเกรดมาตรฐานนะครับหรือน้ำมันที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วจาก พี ที ที Station นั่นเองนะฮะครั้งนี้เนี่ยได้มีการปรับสูตรใหม่ด้วยนะครับโดยการเติมสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าเลยยิ่งตอบโจทย์การใช้รถยนต์ในยุคสมัยนี้สำหรับสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะมีคุณสมบัติพิเศษเลยช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้เต็มกำลังเผาไหม้สมบูรณ์ช่วยให้ระยะการเดินทางเนี่ยไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะพร้อมดูแลปกป้องเครื่องยนต์นะฮะให้สะอาดเหมือนใหม่เลยแน่นอนคุณผู้ชมเครื่องยนต์เนี่ยยิ่งทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับก็ได้สมรรถนะที่ดีและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมนะโดยการเติมน้ำมันเท่าเดิมนะเมื่อเทียบกันกับน้ำมันเกรดมาตรฐานทั่วไปนะครับและที่สำคัญเลยนี่ผมว่าจำเป็นมากๆนะครับทั้งรถใหม่รถเก่านะฮะเติมน้ำมันตัวนี้นะฮะป้องกันการเกิดสนิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมนะอันนี้พิเศษเหมือนกันเติมน้ำมันเกรดมาตรฐาน Extra Safe ครบทุก ห้าร้อย บาทนะครับณตอนนี้นะรับฟรีน้ำดื่มจิฟฟี่นี่ ห้าร้อย บาทได้หนึ่งขวด หนึ่งพัน ได้สองขวดนะครับก็จัดไปเต็มถังเลยแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะฮะแล้วก็เน้นย้ำนิดนึงนะครับตอนนี้ผู้ชม พี ที ที Station เนี่ยเขามีครบทั้งหมดเลยนะเลี้ยวเข้ามาไม่ว่าคุณจะหากาแฟนะ Amazon ก็มี Fit Auto ดูแลรถยนต์ก็มีหรือรถไฟฟ้านะครับ อี วี Station Plus ก็มีเอาเป็นว่าก่อนออกเดินทางนะคุณแวะ พี ที ที Station เนี่ยเติมกำลังทั้งคนเติมกำลังทั้งรถและไปเดินทางกันเลยครับ ก็เมื่อกี้เติมน้ำมันเรียบร้อยใช่ไหมแวะซื้อกาแฟเรียบร้อยอย่างที่บอกว่า พี ที ที Station เนี่ยเขาครบครันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันอาหารการกินนะหรือจะเป็น service รถยนต์หรือล้างรถก็มีนะฮะนี่เติมกาแฟเรียบร้อยอ่ะเรามาดูกันหน่อย เดี๋ยวเราจะ reset trip นะครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอันนี้ไปตามกันได้นะ ครัวต้นหาดนี่ผมชอบไปครัวต้นหาดซีฟู้ดพัทยาถ้าเกิดเริ่มจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งกันเต็มๆเลยโดยโดยใช้ Everest อา Diesel V หก คันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โลเปิด Apple CarPlay ไป แล้วก็ Reset Trip นะครับ Trip A เนี่ยคือผมใช้งานจริงเดี๋ยวผมจะคงไว้แต่ในในคลิปนี้เนี่ยผมจะ Reset Trip การเดินทางสองคือ Trip B นี่นี่ Reset นะ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บอ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันดูแล้วก็พอไปถึงที่ครัวเนี่ยนะฮะสวนอาหารเนี่ยที่วิ่งไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโลเนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันเป็นไงไปเจอกันไป เดี๋ยวไม่ทันเที่ยงหิวแล้ว อ่าคุณผู้ชมเดินทางออกมาแล้วนะครับก็ พูดคุยกันนิดนึงละกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Everest Platinum หรือ Diesel V หก เนี่ย สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผมเคย พี โอ วี ไปแล้วแต่ครั้งนั้นน่ะคือมันก่อนเปิดตัวแล้วก็เรามีเวลากับรถเนี่ยไม่เยอะมากเราก็เลยได้ลองแค่ ศูนย์ถึงร้อย performance การขับขี่เบื้องต้นนะครับ ซึ่งมันเป็นรถ พี พี วี ที่มีเอกลักษณ์ความเป็นรถ เอส ยู วี มากเลยนะ คือช่วงล่างการเก็บเสียง ระบบการสั่นสะเทือนอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันขับแล้วมันสบายอ่ะ คืออันเนี้ยมันเป็นตั้งแต่ตัว next gen ปกติอยู่แล้วแหละนะครับ next gen ทั้งหมดเลยนะ ทั้งตระกูลเลยทั้ง Ranger ทั้ง Everest รุ่นใหม่เนี่ยจะเน้นการ passenger ที่มันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ คนเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดผมว่าขับสบายนั่งสบายเก็บเสียงดี พวงมาลัยก็ถ้าเกิดคุณเทียบกันกับรุ่นก่อน next gen เนี่ยเป็นไฟฟ้าที่มีความหนืดมากขึ้น เพราะว่า feedback จากลูกค้าเนี่ยรุ่นก่อน next gen เนี่ยนะครับเขาก็บอกกันไปบอกว่าเฮ้ย Ford พวงมาลัยไฟฟ้าเบาไปหน่อย บางคนเนี่ยหมุนพวงมาลัยด้วยนิ้วเดียวยังได้เลยใช่ไหมอันเนี้ยมันเลยมีความหนืดขึ้นมามีความหนักขึ้นมา พอความเร็วสูงก็จะหนืดขึ้นมาหน่อยนึงผมว่าอันเนี้ยทำให้เราขับแล้วมันมั่นใจขึ้นนะครับผมว่าเนี่ยตอบโจทย์ นะฮะแล้วทีนี้พอมันเป็นตัว topline คือต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย Everest เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็นโบเดียว โบคู่ใช่ไหมก็จะมีแรงม้าที่แตกต่างกันออกไป แต่พอมีตัวดีเซล V หก มาแล้วเนี่ยนะเรื่อง performance เรื่อง output กำลังตัวเลขแรงม้าเนี่ยจัดเต็มเลย สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งมาแต่ประมาณ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบเนี่ยถือว่าเป็นรอบต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องตัวเนี้ยพละกำลังในการลากจูงในการใช้ความเร็วต่ำในการแบบ ขับแบบ cruising แบบเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยผมขับความเร็วประมาณร้อย อย่างเนี่ยอยู่ประมาณ ร้อยหก ร้อยเจ็ด รอบอยู่ พันหกร้อย เอง รอบต่ำมาก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณขับรอบต่ำเดินทางไกลๆ มันจะประหยัดถูกต้องไหมเราไม่ได้ใช้รอบสูงนะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยถ้าเราไปเรื่อยๆอาจจะตอนเนี้ยเร่งขึ้นมา ร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบ พันเจ็ดร้อย คุณดูรอบเอาแล้วกัน นะครับด้วยตัวเครื่องเขามีพละกำลังดีไงเออมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันขับแล้วมันสบาย มันไม่ได้มีเสียงดีเซลมารบกวน ไม่ได้มีรอบสูงมาแผดเข้าห้องโดยสาร และที่สำคัญการเก็บเสียงเขาดี มันเลยกลายเป็นรถ พี พี วี ที่ แม้ว่าลึกๆเนี่ยเราก็รู้แหละว่ามันคือรถที่พัฒนามาจากพื้นฐานกระบะความเป็นตัว Ranger ใช่ไหมแต่พอปรับช่วงล่างมาแบบนี้ความนุ่มนวลแบบนี้เก็บเสียงแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่ง เอส ยู วี ได้แล้วนะ เออแล้วคันเขาใหญ่มากนะครับ Everest ตัวล่าสุดเนี่ยคือมิติตัวถัง Dimension เนี่ยกว้างยาวสูงใหญ่มาก เวลาเราอยู่ในรถเนี่ยนะครับดูทัศนวิสัยดีมากเลยดูด้านหน้าด้านข้างเห็นหมดเลยซิตี้คันข้างหน้าเนี่ยกลายเป็นรถคันเล็กไปเลย อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเออตอบโจทย์และที่สำคัญเลยคันเนี่ยพอเขามีระบบขับสี่มาแล้วเนี่ย โหมดที่เป็นโหมดเทพของ Next Gen เนี่ยที่ผมชอบมากอ่ะคือโหมด โฟร์ เอ โฟร์ เอ เนี่ยเก่งมากคือมันเป็นระระบบส่งกำลังนะครับขับเคลื่อนแบบ full time อ่ะคือมันจะปรับตามที่เรากดคันเร่งบางทีส่งแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือจะปรับแล้วแต่สภาพถนนแล้วแต่การใช้คันเร่งใช้รถของเรา ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดเป็นโหมด โฟร์ เอ ไว้ตลอดเวลาเนี่ยรถมันจะหนึบมาก เวลาแบบขับไปเจอถนนลื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งกำลังให้มันสมดุลกัน แต่ถ้าเกิดเวลาเราขับทางตรงไปเรื่อยๆแบบนี้อะเก้าสิบถึงร้อยอย่างเงี้ย cruising ไปเรื่อยๆโดยที่รถจับได้แล้วว่าเฮ้ยคันเร่งคงที่ ไม่ได้มีการไต่ไม่ได้มีอะไรเขาก็จะปรับเป็นการส่งกำลังขับสองเอง มันก็จะฉลาดขึ้นนะครับคือมันไม่ได้แบบว่า พอใส่ขับสี่ไปแล้วเหมือน โฟร์ เอช อ่ะขับสี่มันก็ขับสี่ตลอดเวลาจะขับทางตรงจะขับอะไรก็ขับสี่ไม่ใช่นะอันเนี้ยคือถ้าเป็น โฟร์ เอ เนี่ยขับไปเรื่อยๆแล้วรถไม่ได้ใช้พละกำลังอะไรเยอะมันจะเป็นขับสองให้อันเนี้ยเก่ง ก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นไม่ได้สูญเสียนะครับแรงไปแบบพร่ำเพรื่อนะทีนี้เรื่องพวงมาลัยกันต่อ นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีการปรับมีน้ำหนักเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับระยะฟรีเนี่ยอันนี้ความเร็วประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบ ใช้งานนะ นี่คุณดู เห็นว่ามีเล็กน้อยแล้วพอเราใช้ความเร็วสูงขึ้นมามันก็จะหนืดขึ้นแล้วมันเป็นน้ำหนักพวงมาลัยที่มันค่อนข้าง stable อ่ะ นี่ขับผ่านทางด่วน Easy Pass ดูการออกตัวผู้ชมที่ผมเหยียบคันเร่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณดูเสียงดิ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ไม่มันไม่ใช่แค่ตัว วี หก Next Gen Everest เนี่ยนะครับตั้งแต่ที่เป็น Next Gen แล้วอะทั้ง Everest ทั้ง Ranger ที่เป็นตัวเครื่องใหม่อะนะ สองจุดศูนย์ โบเดี่ยวโบคู่อะด้วยการที่เขาพัฒนามาใหม่เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในเครื่องแล้วก็เพิ่มเติมการเก็บเสียงเนี่ยมันเลยกลายเป็นรถเครื่องดีเซลที่เวลากระทืบคันเร่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้แผดดังมากแล้วก็เวลาเราขับอยู่ในห้องโดยสารตรงเนี้ยเสียงมันเข้ามาในห้องโดยสารน้อย นะครับก็ถ้าเกิดเทียบกันกับรถตระกูลดีเซลนะครับพวกคู่แข่งเขาเนี่ยถ้าเทียบกันกับในตลาดนะ Fortuner มิว เอ็กซ์ Everest หรือว่าจะเป็น Pajero Sport หรือ Terra อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็น number one เรื่องของเสียงดีเซลที่มันเบา นะครับถือว่าเป็นดีเซลที่เบามากเวลาเรากระทืบคันเร่งหรือเวลาเรา take คันเร่งแรงๆเนี่ยไม่ได้มีนะผมลองให้ดูนะอย่าคันเร่งเต็มร้อยนะสาม สอง หนึ่ง เนี่ยมีแค่เนี้ย ยิ่งพอเป็นตัว วี หก แล้วด้วยเนี่ยนะครับมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ต้องใช้รอบสูง นะมันใช้รอบต่ำในการเดินทาง เออแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หนักจนเกินไปเนี่ยผู้ชมเห็นป่ะเราเจอเนิน bumpy road เป็นแบบเนินเป็นเป็นคลื่นมีการ bump แรงๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงล่างมันก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีระดับหนึ่งนะครับความนิ่งความแน่นผมว่าได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ พอมันมีเทคโนโลยีมาช่วยเยอะพอมันเป็นการดีไซน์ใหม่ของรถตระกูล Next Gen แล้วเนี่ยมันกลายเป็นรถที่เออเนี่ยเดินทางเนี่ยความเร็วร้อยหนึ่งคุณดูเสียงคุณดูบรรยากาศทุกอย่างมันเหมือนเราขับ ช้านะ เออเนี่ยเหมือนเราขับช้าเราขับอยู่ร้อยหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเร่งทีนึงนะอ่ะซ้ายไป สาม สอง หนึ่งอย่าเร่งเต็มร้อย เนี่ยคุณดูเสียงดิ เนี่ย ที่ความเร็วสูงนะ เนี่ยเสียงเข้ามาแค่นี้เองอันนี้คือจุดเด่นหลักๆเลยของ Next Gen ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Everest โดยเฉพาะ วี หก เนี่ยเสียงยิ่งเบาเนี่ยไปอย่างนี้เลยเนี่ยความเร็วยืนพื้นร้อยยี่ นะครับเดี๋ยวเขาเร่งเต็มร้อยอีกทีหนึ่งสาม สอง หนึ่ง ดังสุดแค่เนี้ย เสียงดีเซลเขาดังสุดแค่นี้จริงๆมาแบบสุขุมสุขุมผู้ดีผู้ดีเรียบๆนะครับแต่มันอาจจะเป็นข้อสังเกตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมพูดให้ฟังแล้วกันว่าพอผมบอกว่าเขาคือดีเซล V หก แล้วคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย โอ้โหดีเซล V หก มันจะต้องแรงมันจะต้องดึงกระชาก character เครื่องตัวนี้ไม่ใช่ นะครับเวลากดคันเร่งเต็มร้อยมันจะไม่ได้มีแบบหลังติดเบาะดึงพรวดอะไรขนาดนั้นนะมันจะเร่งแบบค่อยๆไป linear นะครับค่อยๆแบบเร่ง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 ขึ้นไปแต่ถามว่าอืดไม่อืดขับแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันมีความสนุกสนานแต่มาแบบเรียบๆไม่ได้ว่ากระทืบคันเร่งแล้วพรวดไม่มี นะครับมันจะไม่ได้เป็น character แบบนั้นบอกไว้ก่อนมันจะเป็นแบบเนี่ยรถโดยสารทั่วไปขับสบายๆมากกว่านะครับก็นี่คือทั้งหมดของเขาทีนี้ผู้ชม เรื่องของช่วงล่างเปลี่ยนเลนทางซ้ายสาม สอง หนึ่ง นี่ เห็นป่ะ ซ้ายสาม สอง หนึ่งนี่ คือ character เขาอะมันจะเป็นนุ่มๆแน่นๆอาจจะติดปลายย้วยๆไปหน่อยนึง ถ้าคุณเทียบกันกับรุ่นก่อน next gen เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีความนุ่มมีความย้วยมากกว่าหน่อยนึง นะครับแต่ถ้าเกิดเดินทางเราไม่ได้มาขับแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับฉวัดเฉวียนมากมายนักเนี่ยมันเดินทางสบายมากคุณดูเนี่ยดูการมุด คุณดูสะพานตรงนี้นะผมจะขึ้นปั๊มให้ดูนะ เนี่ยจึ๊บเห็นป่ะ ช่วงล่างดีนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดคุณชอบความแข็งความตึงตังกว่านี้อาจจะต้องไปจูนใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดภาพรวมไม่ได้ไปบู๊อะไรมากผมว่าจบแล้วช่วงล่างพวงมาลัยการเก็บเสียงเป็นรถที่เดินทางสบายนั่งสบายและที่สำคัญเบาะนั่งคู่หน้ามีระบบเป่าลมเย็นมีระบบเบาะอุ่นเบาะโดยสารตอนหลังมีระบบเบาะอุ่นด้วยที่สำคัญพวงมาลัยมีพวงมาลัย heat grip พวงมาลัยอุ่นไม่รู้ให้มาทำไมนะฮะแต่ในเมืองหนาวเนี่ยมันจำเป็นแต่ในไทยเนี่ยผมว่าผมยังหาเหตุผลที่ผมจะใช้ไม่เจอนะแต่บางคนอาจจะชอบก็ว่ากันไปเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ รอบคันเสียงโคตรดีก็ร่องมองรอบคันก็ดีแต่เหมือนเดิมคือ ผมรู้สึกว่ารถที่มันมีจอเยอะเงี้ยผมไม่ค่อยชอบระบบทุกอย่างมันอยู่ที่จอบางทีเราจะใช้เนี่ยจะต้องมานั่งกด พวก lane keeping พวกอะไรเงี้ยเนี่ย auto brake hold ก็ต้องมาเปิดปิดที่จอผมว่าผมไม่ค่อยสะดวกในการใช้ในมุมผมนะ เออแล้วจอมันก็แบบในมุมผมองศามันอะมันค่อนข้างตั้งชันไปหน่อยนึง นะผมรู้สึกว่าเออมัน ไม่ได้อยู่ในระยะสายตาที่มองแล้วมันโอเคอะนะครับแต่ภาพรวมผมว่ามันเป็นรถที่ลงตัวมากและที่สำคัญเลยคือดีเซลตัวเนี้ยใช้มานานแล้วที่บอกอะอยู่ในจากัวอยู่ในอะไรเงี้ยเขาก็ใช้มานานแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็เรียกได้ว่าเป็นแบบรุ่นทวดอะไรเงี้ยรุ่นทวดรุ่นหลานรุ่นเหลนของเขานะครับก็อ่ะตอบโจทย์ประมาณหนึ่งทีนี้ระบบช่วยเหลือการขับขี่คันนี้ก็จัดเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping อย่างออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับเนี่ยก็มีเปิดไว้ซึ่งอย่างที่บอกมันเปิดพิธีจอไม่ค่อยสะดวกแต่พอเปิดแล้วเนี่ยอ่ะผมเปิดระบบแล้วนะเซตก่อนเปิดก่อน Speed Limit นี่เปิด Adaptive Cruise ล็อกความเร็ว จับและคันข้างหน้าปั๊บเข้าไป ผมล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ระบบเขา Ford เนี่ยผมว่าค่อนข้างเนียนอยู่ระบบ เร่งความเร็วตามข้างหน้าชะลอให้ด้วยแล้วก็เบรกจนรถหยุดนิ่งระบบ รักษาระยะห่างของเราจากคันข้างหน้าเนี่ยผมเซตไว้ใกล้สุด ใกล้สุดคือมันมีสี่ระดับ นะสี่ สาม สอง หนึ่งนี่คือใกล้สุด ผมออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเหยียบเส้นถนนอ่ะนี่ ออกนอกเลน ดึงกลับเห็นป่ะบนสะพานยังทำได้เลย เนียนระบบของ Ford เนียนใช้ได้เลยนะออกซ้ายหน่อยนะนี่ นี่ดึงกลับ ครบ มันเป็นรถที่เอาจริงอะถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยผมค่อนข้างสบายใจในการใช้เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นรถสไตล์สายลุยอะ ground clearance เขาสูงลุยน้ำท่วมได้เวลาเข้าป่าเวลาอะไรเงี้ยคุณก็ไปเจอทางขรุขระคุณก็ลุยได้เพราะมันมีโหมดขับเครื่องในครบเลยโหมดทรายโหมดโคลนโหมดลากจูงหรือจะเป็นระบบขับสี่ โฟร์ เอ ก็ตอบโจทย์และที่สำคัญเลยคือช่วงล่างเนี่ยมันเนียนมากกล้องรอบคันชัดอะไรพวกเนี้ยตอบโจทย์นะฮะระบบก็ไว้ใจได้ เออมันก็เป็นรถที่ถือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้รถสักคันหนึ่งมาเป็นรถครอบครัวในการเดินทางนะครับแล้วก็ถ้ามีทุนทรัพย์ถึงสักสองล้านสอง สองล้านสามเนี่ย ตัวดีเซล วี หก เนี่ยก็ตอบโจทย์เพราะว่าแอบบอกก่อน นี้เราวิ่งมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลแหละเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่ออีกประมาณเกือบร้อยโลอัตราบริโภคน้ำมันใช้งานจริงนะครับเมื่อเราขับทางยาวๆนะ สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ได้อยู่นะครับเดินทางไกลแต่ถามว่ามันกินกว่าพวกดีเซล สองจุดศูนย์ โบเดี่ยวไหม ถ้าใช้ความเร็วเท่าๆกันแบบเนี้ย ไม่ได้ไปลุยอะไรเยอะกินกว่า นะครับถ้าเป็นแบบดีเซลโบเดี่ยวพวก Everest รุ่นสปอร์ตหรือว่ารุ่นโบคู่ Wildtrak นะฮะหรือไทเทเนียมหรืออะไรเงี้ยถ้าขับแบบนี้นะมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ได้อันเนี้ยอยู่ประมาณ เก้า ประมาณ สิบ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้มันยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราไปถึงร้านซีฟู้ดก่อนนะอีกประมาณร้อยโลเนาะแล้วก็มาดูกันที่ว่า เดินทางจริงแบบเนี้ยนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปรวมความตรงชายทะเลกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ผู้ชมถึงเรียบร้อยนะครับก็จริงๆเนี่ยเรามาจอดแวะทานอาหารแล้วด้วยพอทานเสร็จผมก็เลยขยับข้างๆร้านเนาะซึ่งระยะทางเดินทางโดยรวมของวันนี้นะครับทริปเต็มๆเนี่ยทริปแรกที่ผมบอกว่าผมใช้งานจริงมาก่อนหน้านี้มันวิ่งไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบจุดเก้า กิโลอันนี้รวมสองวันหน้าแล้วนะ อัตราบริโภคน้ำมันลดติดๆนะประมาณ แปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรแต่ทริปสองนะครับก็คือเริ่ม reset ตั้งแต่เติมน้ำมันนะฮะ Extra Save Diesel นะฮะแล้วก็ขับมาถึงตรงนี้ระยะทางรวม ร้อยสี่สิบสองจุดเก้า อัตราบริโภคน้ำมัน สิบ กิโลเมตรต่อลิตร จริงๆนะก่อนที่จะมาจอดเนี่ยมันประมาณ สิบจุดสอง นะครับ พอดีเราจอดเสร็จปุ๊บเราก็ มาทานข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขยับมาตรงเนี้ยก็มีการสตาร์ททิ้งไว้แป๊บหนึ่งอยู่นะมันก็เลยลดมาเป็น สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องนี้ดีเซล วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันที่สมรรถนะการขับขี่เนี่ยมันสุนทรีมากเดินทางไกลๆมาเนี่ยร้อย ร้อยยี่สิบอะไรแบบเนี้ยมานิ่งๆเงียบๆไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรเลยเยอะเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันในการเดินทางไกลเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรเนี่ยความเร็วเฉลี่ยก็หกสิบสามนะมันก็จะมีช่วงที่แบบติดไฟแดงมีวิ่งปกติหน่อยนึงมีช่วงเร่งแซงหน่อยนึง สิบ กิโลเมตรต่อลิตรในมุมผมคือ ไม่ได้เป็นรถที่ประหยัด มากแล้วก็ไม่ได้เป็นรถที่กินจนเกินไปในการเดินทางต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าเกิดเดินทางแบบรถติดๆในเมืองอย่างเงี้ยขับเบรกขับเบรกอ่ะผมว่าค่อนข้างกินก็ประมาณหกประมาณเจ็ด ประมาณแปดวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับถ้าคุณมี ทุนทรัพย์ถึงแล้วคุณไม่ได้ซีว่าเฮ้ยอยากจะได้อัตราบริโภคน้ำมันแบบทะลุ สิบห้า สิบหก อะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้แบบนั้นนะผมแนะนำไปเล่นพวก เอส ยู วี ดีกว่านะครับอย่าง ซี อาร์ วี ของผมอย่างเงี้ย ถ้าไปเล่น อี เอช อี วี แล้วเป็นพวก อี เอส ที่ไม่ใช่ขับสี่เนี่ย สิบหก สิบเจ็ด ได้นะครับอย่างของผมเป็นตัว อาร์ เอส ขับสี่ ก็จะประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะแต่ถ้าเกิดเป็นดีเซลคันนี้มันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยเดินทางไกลนะฮะเก้ากิโลเมตร สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถ้าคุณไม่ได้มีความกังวลในเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันผมว่ามันเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันต่อครับ ก็สรุปรวมความเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม Next Gen Ford Everest ตัว Platinum เนอะดีเซล วี หก คันนี้ก็เอาจริงอะราคาเขา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดคุณมีทุนทรัพย์ถึง คุณมีงบแบบสองล้านสอง สองล้านสาม จริงๆคุณอาจจะมองว่า เฮ้ย คุณสามารถซื้อรถยุโรปได้นะนะครับพวกซีรีส์สาม พวก C Class เนี่ยกระเถิบอีกนิดนึงได้แล้ว หรือถ้าเกิดเป็นรุ่นเล็กหน่อยก็พวก A นะหรือถ้าเป็น บี เอ็ม ก็พวกตระกูลแบบ สองสองศูนย์ ไอ อะไรแบบเนี้ยนะครับก็ได้อยู่แต่แค่ถ้าเกิดคุณอยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่นะครับสามแถวเจ็ดที่นั่ง แล้วก็เป็นรถสไตล์แบบ พี พี วี เอส ยู วี คันบึกๆ แบบนี้ ออปชั่นจัดเต็มนะครับเรื่องของระบบต่างๆ ผมว่าอันนี้ work นะสิ่งที่คุณจะได้ในราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลย ผมว่าพระเอกหลักคือเครื่องกับช่วงล่าง แล้วก็การส่งกำลังรวมไปถึงเรื่องการเก็บเสียงความสุนทรีในการขับขี่นะแม้ว่าหลายๆคนจะเข้าใจแหละว่ามันคือพื้นฐานความเป็นรถปิกอัพนะครับแต่ผมว่าเขาดีไซน์มามีความใกล้ เอส ยู วี มากๆและคือถ้าเกิดให้หลับตาขับเนี่ยนะครับยังนึกถึงว่าเป็นรถ เอส ยู วี ยุโรปได้เลยนะเราไม่ได้อวยกันนะครับเรื่องของการเก็บเสียง dynamic การขับแล้วก็ความนุ่มนวลนะฮะแล้วก็เสียงดีเซลที่มันเงียบมากๆผมว่าเนี่ยจุดเด่น เสียงดีเซลเงียบนะแต่เสียงที่ดังจริงเลยคือพัดลมหม้อน้ำนะครับคันเนี้ยพูดตรงพัดลมหม้อน้ำดังมากจอดสตาร์ทเฉยๆเนี่ยยืนตรงปลายหาดตรงนี้ยังได้ยินเลยมันวู้ขึ้นมาเลยอันเนี้ยดังแต่เสียงดีเซลเบานะครับแล้วก็เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยสิบกิโลเมตรต่อลิตรอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดคุณอยากได้รถที่มันประหยัดมากๆนะครับอาจจะต้องไปเล่นพวก เอส ยู วี มากกว่าหรือถ้าเกิดอยากได้ประหยัดกว่านี้นิดหน่อยแล้วไม่ได้อยากได้ขุมพลังดีเซลที่มันเป็นแบบ วี หก อะไรขนาดนี้นะครับพวก สองจุดศูนย์ เทอร์โบก็ได้ นะหรือในกลุ่ม พี พี วี Fortuner Mu X นะครับแล้วก็ Pajero Sport มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ สิบสอง สิบสาม นะครับในการเดินทางต่างจังหวัด แต่เนี่ย สิบ ก็ถือว่ากินกว่าปกตินิดนึง แต่คุณได้ performance แบบนี้ คุณได้สมรรถนะแบบนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวล น่าจะได้คำตอบแล้วเนาะเดินทางจริง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าโล เดินทางมาแบบปกติด้วยไม่ได้เน้นอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะ แบบเร่งแซงก็กดเต็มเลยนะครับ แบบรถติดก็จอดปกติ สิบ โลลิตรก็ถ้าถามผมผมว่ากลางๆนะแต่ภาพรวมเป็นรถที่น่าสนใจ ถ้าเทียบกับราคาเทียบกับออปชันที่ได้ เบาะเป่าลมนะฮะเบาะอุ่น เบาะด้านหลังมีเบาะอุ่น อะไรแบบเนี้ยผมว่ามัน work แล้วก็มันเป็นรถที่ดูบึกบึนอ่ะคือทุกวันนี้เราขับรถในประเทศไทยในกรุงเทพเป็นหลักเนาะน้ำท่วมบ่อย รถประเภทเนี่ย ground clearance มันสูงกว่า เอส ยู วี อยู่แล้ว แล้วก็เวลาไปเจอเนี่ยมาลงชายหาดอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถเก๋งบางทีก็ไม่กล้าใช่ไหมอันเนี้ยสบายๆ ขับ สี่ ระบบเทพจริง ๆ เลยคือ โฟร์ เอ ของเขานะครับที่มันชาญฉลาดมันสามารถปรับการส่งกำลังได้แบบอัตโนมัติเลยผมชอบมาก เวลาติดหล่มเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันทดการส่งกำลังได้เนียนมากนะครับแล้วก็มันมีไม่เยอะนะพวก Everest รุ่นปกติเทอร์โบคู่ไม่มีนะ จะมีแค่รุ่นนี้มีแค่ตัวอ่า Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak V หก แล้วก็พวกกลุ่ม Raptor แค่นั้นเอง ทั้งหมดทั้งมวลน่าสนใจคุ้มค่าในราคานะครับ ถ้าคุณมีงบประมาณถึงแล้วคุณบอกว่า เฮ้ย งบนี้ไม่ได้อยากกระเถิบไปเล่นรถยุโรปผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการเดินทางแบบนี้ อยากให้เอารถคันไหนมา มาลองเดินทางจริง ๆ แบบที่ไม่ได้อวยเลยนะ ใช้จริงแบบโค้กเลยนะครับ ขับความเร็วสูง แล้วก็มาดูซิว่าเดินทางแบบร้อยกว่าโลอย่างเงี้ยมาทานอาหารไกลๆแบบเนี้ยนะฮะ อัตราบริโภคน้ำมันเป็นยังไง การขับเป็นยังไง มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย หรืออยากชมคันไหนมาคอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมผู้ชมก่อนเดินทางเนี่ยนะฮะ เพิ่มเติมความมั่นใจทั้งคนทั้งรถเนาะก็แวะ พี ที ที Station ได้เลยนะฮะ ก็เติมน้ำมันเต็มถังเสร็จปุ๊บ ซื้อกาแฟดื่ม หรือถ้าเกิดบางคนอยากตรวจสภาพรถนะ Fit Auto ก็มีล้างรถก็มีนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นกลุ่มรถไฟฟ้าเนี่ย อี วี Station Plus นะครับ ก็ตอบโจทย์ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ละกัน วันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าเกิดชื่นชอบแบบไหนอยากได้คอมเมนต์ อยากได้รีวิวเพิ่มเติมแบบไหนมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะใต้คลิปวันนี้ขอตัวลาไปกับ Next Gen Ford Everest ตัว Platinum เนอะดีเซล V หก สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ